หน้านี้นะคะเป็นขั้นตอนทั้งหมดของการทำรองเท้า อันอยากให้เพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์ไว้นะคะ ก็จะมี pattern ที่ได้ ส่งให้ไปนะคะ ถ้ายังหาพวกหนังเทียมหรือ วัสดุยังไม่ได้นะคะ ให้เอาสักหลาดหรือผ้าที่สามารถเย็บได้นะคะ ลองทำดูก่อนนะคะ แล้วค่อยไปหาวัสดุที่เราจะมาทำจริงๆนะคะ เราแค่รู้ขั้นตอนแล้วเราก็จะไปลงกับงานจริง มันก็จะง่ายกว่านะคะ ยังไงก็เดี๋ยว แอนจะมาทำตามนะคะ ทีละขั้นตอนของหนังสือเล่มนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำไปพร้อมกันนะคะ ยังไงยังไงเราก็ต้องมีรองเท้าให้น้องๆใส่ได้เหมือนกันนะคะ ลองดูค่ะ จะมาชี้แจงเรื่องการขอ pattern ด้วยนะคะ มีอยู่2อย่างนะคะ ที่แอนคิดว่า น่าจะ เป็นเกณฑ์นะคะ ในการใช้ pattern ของทางแอนนะ อันดับแรกเลยนะคะ ทักมาที่เพจของแอน Love Anna Station นะคะ แล้วก็มาขอ pattern นะคะ จากอยากจะได้เป็นแบบรูปหรือถ่ายเอกสารนะคะ ก็มาแจ้งความต้องการไว้ แล้วแอนจะทิ้งเบอร์บัญชีไว้ให้โอน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับท่านที่อยากให้ถ่ายเอกสารแล้วส่งไป สำหรับท่านที่ต้องการขอเป็นรูปนะคะ รูปที่ได้ไปอาจจะไม่พอดีกับเท้าน้อง ทางเพื่อนๆนะคะ จะต้องไปถ่ายแล้วปรับนะคะ ก่อนที่จะปริ้นออกมา อันนั้นก็จะเป็นวิธีที่สะดวกนะคะ แต่เพื่อนๆต้องไปปริ้นเอง การปริ้นของเพื่อนๆนะคะ ถ้าการปริ้นออกมานะคะ อาจจะไม่พอดีกับเท้าน้องๆที่เราต้องการ เราก็ให้เรารู้ขั้นตอนเราก็ถือว่าเราก็มีประโยชน์แล้วนะคะ ในการปริ้นออกมาแต่ละครั้งนะคะ pattern อาจจะไม่เท่ากับตุ๊กตาที่เราต้องการ อย่างเช่นแอนสอนให้เป็น obisu นะคะ เพื่อนๆอาจจะได้เป็นเท้าไซส์อื่น เพราะว่ามันต้องมีการปรับในการปริ้นแต่ละครั้งนะคะ แต่ก็ให้รู้ขั้นตอนไว้ก็ดีแล้ว ก็ค่อยมาปรับย่อขยายเอาเอง ถ้าแบบนี้ก็คือสะดวก เพื่อนๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ยังไงเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะคะว่า อยากได้แบบไหน อยากจะให้ส่งเป็นเอกสาร หรืออยากจะให้เป็นภาพถ่าย กติกาในการขอ pattern นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการแค่รูปถ่ายนะคะ ให้ทักมาที่เพจ Love Anna Station ค่ะ แอนจะส่งรูปนะคะไปที่ ข้อความนะคะใน inbox ถ้าเพื่อนๆต้องการเป็นแบบส่งทางไปรษณีย์นะคะ ให้ทักมาที่เพจเหมือนกันนะคะ แล้วแอนจะทิ้งเบอร์บัญชีไว้ให้ แต่แอนขอกติกาอีกข้อหนึ่งนะคะ ให้แชร์คลิปนี้นะคะ ส่งไปที่คอมเมนต์ inbox นะคะ เพื่อแอนจะได้รู้ว่าเพื่อนๆต้องการ pattern ของแบบไหนนะคะ ที่แอนกำลังสอน แบบนี้นะคะ แอนจะได้ทำให้และส่งให้เพื่อนๆได้ถูกต้อง แล้วเดี๋ยวแอนนะคะ จะลงคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ แจ้งความจำนงนะคะ ว่าอยากได้ pattern แบบลักษณะไหนนะคะ ที่สะดวกสำหรับเพื่อนๆนะคะ ยังไงนะคะ แอนก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ แอนจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ